สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนใส่โค้ดกระตุก ในแอป Video Star กันนะครับ มีน้องคนนึงตอนผมไลฟ์สดถามว่าพี่ใส่โค้ดในแอป Video Star ทำยังไง วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่แอป Video Star นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดตรงรูปบวกนะครับ แล้วก็เลือกเพลงที่เราต้องการได้เลย หลังจากที่เราได้เพลงตามความต้องการของตัวเองเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ให้เรานำรูปหรือวิดีโอก็ได้นะครับ มาใส่ในวิดีโอได้เลยนะครับ ผมก็จะใส่เป็นรูปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกรูปใดรูปหนึ่ง มาหนึ่งรูปก่อนนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการเป็นคลิปก็เลือกมาหนึ่งคลิปก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อน ลูกศรกลมๆเนี่ยครับมาสุดเลย แล้วก็ ให้กดไปที่ตั้งค่าจบครับหลังจากนั้นให้เรากดไปที่นำเข้านะครับ พอกดนำเข้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ วิดีโอที่เป็นภาพนิ่งแบบนี้นะครับ อันดับที่สองเราก็จะมาทำให้ วิดีโอหรือรูปของเรานะครับ กระตุกตรงช่วงไหน บ้างนะครับ โดยการกดไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกไปที่ ฉากแบ่งแยกส่วนนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ พอเรากด play ตรงนี้นะครับ ลูกกลมๆเนี่ยครับจะวิ่ง หลังจากนั้นให้เราเลือกตามจังหวะเพลงเลยนะครับ ว่า เราอยากให้วิดีโอของเรา กระตุกตรงช่วงไหนนะครับ แบบนี้นะครับ
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราตัดตามความต้องการของตัวเองเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดแบ่งเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้คลิปวิดีโอที่โดนตัดเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราใส่รูปหรือวิดีโอได้เลยครับ โดยการกดไปที่สร้างแล้วก็ นำเข้ารูปหรือวิดีโอก็ได้นะครับ ผมก็จะนำเข้าเป็นรูป ให้เราใส่ ไปเลยนะครับ ตามจังหวะเพลงแต่ละรูปแต่ละรูปนะครับ ครับหลังจากที่เราใส่รูปตามความต้องการของตัวเองเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้วิดีโอภาพนิ่งแบบนี้นะครับ
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
ครับ แล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่โค้ดกระตุกนะครับ โดยการกดไปที่ ช่วงที่ตัดช่วงแรกก่อนนะครับ แล้วให้เรากดไปที่สร้างนะครับ แล้วก็ multi layer นะครับ แล้วก็กดไปที่หมายเลขหนึ่ง แล้วก็นำรูปที่เราทำนะครับ ใส่มาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ คิว อาร์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรานำเข้านะครับ ใช่ แล้วก็ให้เรากดโค้ดที่ผมทำไว้นะครับ เดี๋ยวโค้ดนี้ผมจะแจกท้ายคลิปนะครับ แล้วก็กดใส่ไปเลยเฟรมแรกนะครับ เราก็จะได้วิดีโอเฟรมแรกเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ว่าอยากให้มันเบลอขนาดไหนนะครับผมก็จะเอาเบอร์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอเราปรับตามความต้องการของตัวเองเสร็จแล้วให้เรากดไปที่สร้างได้เลยครับ แล้วก็ให้เราทำแบบเดียวกันนะครับ กดไปที่สร้างแล้วก็ multi layer แล้วก็ที่หนึ่งแล้วก็ใส่รูปที่เราทำไว้แล้วก็ไปที่ คิว อาร์ แล้วก็นำเข้า แล้วก็เลือกเลือกโค้ดที่สองนะครับ แล้วก็กดสร้าง แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ที่สาม แล้วก็ใส่โค้ดที่สามแล้วก็ให้เราใส่ไปเรื่อยๆนะครับ จนจนครบโค้ดที่ผมทำให้นะครับ พอพอมันหมดแล้วเราก็เริ่มใหม่เลยนะครับ สมมุติว่าเราทำสุดถึง แปดจุดหนึ่ง แล้วก็เราก็มาเริ่มทำตัวตัวหนึ่งใหม่เลยนะครับ สมมุติว่าเราใส่โค้ดครบหมดทุกอันแล้วนะครับ ให้เราเริ่มใหม่เลยนะครับ ตั้งแต่หนึ่งเลย สมมติว่านี่คือโค้ดสุดตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนไปที่อีกเฟรมนะครับ แล้วก็กดสร้างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่รูปใส่โค้ด แต่เราจะมาเริ่มเป็นตัวที่หนึ่งใหม่ แล้วก็ให้ทำเหมือนเดิมนะครับ ไปเรื่อยๆ จนจบเพลงเลย โอเคครับ พอเราใส่เสร็จแล้วเราก็จะได้วิดีโอประมาณนี้นะครับ
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่เอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับ ตรงที่เพลงมันรัวๆครับ ตรง
Only got twenty dollars in my pocket.
ตรงนี้ครับ เราก็จะทำให้ไฟมันกระพริบนะครับ โดยการกดไปที่สร้างนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Re-effect นะครับ แล้วเรากดตรงรูปบวกนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงคนวิ่งนะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับให้สุดเลย พอเราปรับตามความต้องการของตัวเองเสร็จนะครับ ว่าอยากให้มันกระพริบมากกระพริบน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วให้เรากดไปที่ Re-effect เลยนะครับ เราก็จะได้วิดีโอประมาณนี้นะครับ
In my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
โอเคครับ ก็จบการสอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากใส่วิดีโอหรือใส่เป็นรูปตัวเองก็ได้นะครับ พอเราใส่เอฟเฟกต์อะไรครบเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดกากบาทนะครับ แล้วก็กดไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปยังคาเมล่านะครับ แล้วไฟล์วิดีโอของเราก็เข้าไปสู่แกลเลอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครสงสัยตรงไหนหรืออยากให้สอนทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube และช่อง TikTok ของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.